คนไทยดีกับคนลาวขนาดนี้ แต่ก็มีคนลาวบางกลุ่ม บางกลุ่มหรือบางคนที่ไม่ชอบคนไทยและใส่ร้ายคนไทย ทักทายสบายดีสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน มื้อนี้เนาะทุกคนอ้อนก็อ่ามีเรื่องจะมาเล่านิดๆหน่อยๆและก็อ่า reaction เนาะช่องช่องหนึ่งคืออยากเล่า one two day สอง one two day สองนั้นคือแบบโอ้โหออนเห็นแล้วแบบว่าซึ้งในน้ำใจคนไทยเนาะเพราะว่าคนไทยเพิ่นไปเที่ยวลาวในช่วงสงกรานต์และเพิ่นได้ช่วยเหลือเด็กน้อยคนนั้นซื้อขนมขนมให้กินให้ที่อยู่ที่นอนเนาะและอีกคนที่สองก็คือคนลาวที่มาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วถูกคนลาวหลอกคนลาวต้มลาวเนาะหลอกให้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วอยากเมือบ้านบ่มีเงินกลับต้องขอรับบริจาคแล้วมีคนไทยคนหนึ่งที่ใจดีมากๆเนาะทุกคนให้เงิน สามพัน บาทและก็หลายๆคนที่ทยอยให้ยี่สิบบาทหนึ่งร้อยเนาะออนก็ต้องกราบขอบคุณคนไทยหลายๆเด้อจ้ะที่ยังเอ็นดูเนาะเอ็นดูคนลาวในหลายๆคือออนบอกเลยว่าเพิ่นใจดีและอะยังและมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทุกคนอยากรู้ไปรับชมรับฟังกันเลยจ้า
เดี๋ยวในคลิปนี้ข่อยจะพาทุกท่านไปเบิง มาเบิงที่เหตุการณ์ที่หนึ่งแม่นมาจาก TikTok ที่มีชื่อว่า I am Sammy ห้าห้าห้า โดยเจ้าของ TikTok แม่นเป็นคนไทย ซึ่งเพิ่นมาเที่ยวสงกรานต์อยู่ที่ประเทศลาว โดยเพิ่นได้ผ่านไปเห็นเด็กน้อยเล่ร่อนคนหนึ่ง ที่ว่าพ่อแม่นี่หนีปะ และคนไทยคนนี้เพิ่นก็ได้เข้าไปช่วยเหลือ และแบ่งปันความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับเด็กน้อยคนนี้ ก่อนที่ว่าเพิ่นจะกลับประเทศไทย เดี๋ยวเฮานี่ไปเบิ่งคลิปเหตุการณ์นำกัน
บักหำละไปใส่มานี่มามานี่ก่อนสิไปใส่ฮะมาแต่ใส่นี่
ฮะ
มาแต่ใส่
มาลิน
ฮะ
มาลิน
มาเล่นจะใส่
หืม
บ้านจะใส่
มาซ้อ
ฮะ
มาซ้อ
บ่มานอนนอนใส่นี่
นอนนี่แหละ
บ่เอาแม่ไปใส่พ่อไปใส่
พ่อแม่นี้
ฮะ
พ่อแม่นี้ฟ้า
พ่อแม่นี่ป้าอ้าวแม่นบ่อ้าวแล้วกินข้าวแล้วบ่
เนี่ย
ฮะบ่เอานี่ให้ให้เงินไปกินข้าวนี่เอาแต่ละมื้อนอนใส่นี่
นอนนี่แหละ
บ่ว่าอีหลีได้นี่พ่อแม่ไปใส่
หืม
พ่อแม่ไปใส่
พ่อแม่นี้ฟ้าแล้ว
บ่
เนี่ย
แล้วอยู่คนเดียวนานยังนี่
หืม
ฮะ
เนี่ย
อยู่คนเดียวนานหรือยัง
หืม
อยู่คนเดียวนานหรือยัง
อยู่คนเดียวเนี่ย
บอกเอาเนี่ยไอเอาเงินไปให้กินขนมเด้อเอาเอาไปกินข้าวเด้อนี่นะ เอาเนี่ยเอาไปกินข้าวเด้อ เออ อยู่แถวนี้บอก บอก อืม กินข้าวกินน้ำล่ะ
อืม
กินข้าวกินน้ำล่ะ
นะเอาไปซื้อฝากเลย
เออไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อ เอาเก็บไว้เด้อ เออ เดี๋ยวมื้อหน้าไอ้วนมาแถวนี้ใหม่ อืม บ่ได้ตั๋วอ้ายตัวนี้
บ่แท้นี่
โอเค ไป คือว่าไป หาอยู่หม่องดีๆนะ ฮะ ไปนอนไปนอนไปนอนออฟฟิศอ้ายบ่
ฮะ
ไปนอนออฟฟิศอ้ายอยู่บ่
ฮะ
ไปนอนอยู่หม่องอ้ายอยู่บ่ล่ะ ไปนอนนำอ้ายบ่ ไปบ่ ฮะ ไปนอนนำอ้ายบ่ล่ะ ฮะ ไปไปนำอ้ายไปถ้าสั่ง ไปไปนอนนำอ้ายบ่ บ่ไปบ่ นี่อ้ายเช่าโรงแรมอยู่ตรงนี้ อ้ายเช่าโรงแรมอยู่นี่ บ่ไปบ่
อันนี้เหรอจ๊ะ
แม่นไปบ่ ไปไปไปนั่งเล่นนำอ้ายก็ได้ไปนอนอยู่โรงแรมปะเดี๋ยวไปอยู่ออฟฟิศอ้ายก็ได้ถ้าบ่มีหม่องนอนนะ ออฟฟิศอ้ายอยู่ลาวนี่แหละไปไปนำอ้ายไป ไปถ้าสั่ง ไป ไปละได้ <laughs> น้องไม่มีบ้าน ฮะ อีตนมัน ไป ไปพาอ้ายเดี๋ยวให้อ้ายพาไปกินข้าวก่อนไปเดี๋ยวอ้ายมาส่ง
ไอเอาห่มเขาเนาะเขานอนรับอยู่
ฮะ ฮะ
ไอเอาห่มเขานอนรับ
ระวังรถ ไอ้หยัง
ห่ม
ระวังระวังระวังห่วยครับเร็วเถอะวะ ไป พาไปกินข้าวหน่อย เอาไปทำความดี น้องพ่อแม่ทิ้ง ตลาดไงที่ไปขอเงินเนี่ย ไปขึ้นขึ้นท้ายรถไปเรียนน้ำแม่ไปเดี๋ยวอาพาไปกินข้าวไป ไปขึ้น ขึ้นได้บ่ไปอุ้มหน่อยอุ้มน้องหน่อย ไปแล้วว้า ว่าอยู่เห็นอยู่ตลาดอยู่มื้อน่ะแม่นบ่อยู่ตลาดด้วยมามื้อน่ะมาขอเงินอ้ายนะ บอกไปยับเข้าไปเดี๋ยวอ้ายอ้ายนั่งน้ำ ไปอ่ะขึ้น ไป let's go ไปแล้วครับ ได้เด็กปั้นหนึ่งคน <laughs> คลิปไว้ให้เมียดู <laughs> ไป เอาอันไหนอีก เอาหยิบมาเอาไปกินรถได้ซื้อไปให้ ครับไปก่อนเลยครับ เอานมมัน เอานมบ่นี่ไปเรียกนมผมระวังตามอ้ายเพิ่นนะไปแล้ว ซื้อหยังเจ้าซื้อหยังกล้วยบ่ไอ้เนี่ยเอานมนี่เอานมนี่นี่นี่นมอยู่นี่ไปไปกินนม
อืม
ฮะ
เนี่ยใคร
เอาไหนอ๋อมันไขมาได้บ่ฮะนี่เด้เอาไหนสี่ก้อนนะไอ้หยิบให้อันไหนอันนี้บ่เอาเอาหยิบเอาเอานี่บ่เอาโอ้ยเดี๋ยวพี่ปั่นเข้าออฟฟิศ เอาได้อีกฮะเอาพอแล้วบ่เอากินหน่อยจ้ะพออีกบ่ไปซะ
อ่ะให้
อ่ะเออเอาอะไรมาอีกเอาอะไรไปกินเดี๋ยว
มีร้าน
เอาอะไรอีกดังเอาอะไรอีก
ซื้อของเล่นให้น้องดิน้องจะ
นี่เอามาม่าไปกินหน่อย
จะได้แบบว่ามันจะเป็น
เอาดิเอาของเล่นบอกว่า
พวกนี้กิน พวกนี้กินแป๊บเดียวก็หมดนะผมว่า
เอาของเล่นบ่เอานี่เอาบ่ของเล่นนะอยากเล่นบ่บ่เล่นอีกอะไร
ไม่ได้ที่ดมกันเฉยๆนะ
<laughs> อะไรนะน้องถามว่าอะไร
จะฉี่กัน
<laughs> เอามาม่าไปกินดีกว่าเอา
อันนี้บ่สิบบ่ตัวนี้
อันนี้แสน
เซนนี่
แสนนี่สิบพันอันนี้หาพันมีใครกินมาม่าไหมกูซื้อไปไว้เลยเนาะกูซื้อไปไว้นะไปเดี๋ยวอ้ายจ่ายเงินแป๊บนึงเก็บไว้ในส่งนะเก็บไว้เอาไปกินข้าวเอาไปกินข้าวมื้ออื่นนะครับ
อ่าตัวนี้เรากินรถกับแล้วบ่
ฮะ
อันนี้เรากินรถเรากินรถใหญ่บ่
แม่น
อืม
เราขี่รถใหญ่เมื่อกี้เราอยู่ในรถทำยังไงเอาน้ำก่อนฮะบ่เหรียญเขาบอกว่าเอามันมาเอาน้องว่าเฮ้ยสามมึงกินชาเวฟเหรอซื้อไปกินด้วยดีกว่าสองป๋องเลย
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่หนึ่งก็ถือว่าคนไทยคนนี้ใจดีอีหลีเนาะ มีการช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันน้ำใจเด็กๆน้อยๆให้กับเด็กน้อยลาวเร่ร่อนคนนี้ ก็ถือว่าเด็กน้อยคนนี้ก็เป็นตาอีตนพอสมควรเด้อเนาะ นี่แม่นเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย เรื่องเล่านี้มาจากช่อง TikTok ที่มีชื่อว่า ยูเซอร์ สี่เจ็ดแปดสี่หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด โดยเรื่องเล่าคร่าวๆมีอยู่ว่า สาวลาวคนหนึ่งพร้อมกับลูกน้อยอีกหนึ่งคนบ่มีเงินกลับประเทศลาว ซึ่งเพิ่นได้เล่าว่าหมู่ที่ว่าเป็นคนลาวคือกันนี่ ยืมเงินไปแล้วบ่ให้และตั๋วให้ตัวเองนี่มาถ่าอยู่บ่อนนี้ สาวลาวคนนี้แม่นหมดเงินที่จะกลับประเทศลาว เพิ่นก็ได้ทำการขอรับบริจาคอยู่แคมทาง แต่ว่าก็ได้มีคนไทยที่ว่าเป็นเจ้าของ TikTok นั้นใจดีและทำการให้เงินสาวลาวคนนี้ไป สามพัน บาท เพื่อให้สาวลาวคนนี้ไล่เดินทางกลับบ้าน เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งคลิปเหตุการณ์กันก่อน
เป็นอะไรพี่เป็นอะไร ฮะ จะกลับจะกลับที่ไหน กลับลาว แล้วไม่มีค่ารถกลับเหรอ
ไม่มีค่ารถ
อ่า
เพราะว่าเพื่อนมันยืมเงินหนูแล้วมันไม่คืนให้ มันบอกให้หนูมาหาบ่ายสามใช่ไหมนี่มันจะห้าโมงแล้วยังไม่
เอ้าแล้วเราทำงานอยู่ที่ไหน
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ เอาแล้วมายังไงอยู่มาอยู่ตรงนี้
ก็เพื่อนเขาทำงานแถวนี้ แล้วเขานัดหนูมา
อ่านี่เขาให้
เขานัดหนูมาเอาวันนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาก็จะกลับบ้านด้วย แล้วทีเนี้ยหนูมาแล้วโทรเขาก็ไม่รับโทรศัพท์ จนป่านนี้แล้วยังไม่รับ
อ๋อแล้วเราใช้เงินเท่าไหร่กลับบ้าน
ก็ประมาณสองพันกว่าบาท
เท่าไหร่นะ
สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
รอตั้งแต่บ่ายโมงเพื่อนไม่มารับ
ประมาณสองพันเท่าไหร่
ประมาณสองพันห้า
สองพันห้า อ่าเดี๋ยวผมให้สามพัน
มันเยอะไป
อ้าวจะได้กลับบ้านไง นะ นะ ผมให้สามพันนะ ไปยังไง
รถทัวร์ค่ะ
ไปรถทัวร์ไปขึ้นที่ไหน
หมอชิตค่ะ
หมอชิต แล้วไปลงที่ไหน
ปากเซค่ะ
หมักเซใช่ไหม แล้วไปนี่จะนั่งรถไปยังไง
นั่งรถไฟฟ้าไป
ไฟฟ้าอ๋อไปได้ใช่ไหมโอเคให้พี่ไปส่งไหมหรือว่ายังไง
พี่จะว่างเหรอคะ
พี่พี่ขับไปส่งไปได้ที่หมอชิตหมอชิตใหม่ใช่ไหม ได้พี่ไปส่งได้
หมอชิตที่สองอ่ะ
อ่าหมอชิตสองนั่นแหละ อ่าพี่ไปส่งได้ นะ
แต่ว่าถ้าว่าพี่ไม่ว่างก็ส่งหนูขึ้นรถไฟฟ้าก็ไปได้
อ๋อได้ได้
นั่งรถไฟฟ้าเป็นอยู่
โอเค แล้วตังก็สรุปไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนค่ะแต่ว่าต้องไปทวงพี่กับพ่อแม่เขาอยู่ที่บ้าน
อ๋อเราพาลูกกลับเลยใช่ไหมอ้าวพี่ช่วย นี่สามพันนะโอเค ใช่ไหมอ้าวพี่ช่วย นี่สามพันนะโอเค
ขอบพระคุณมากๆนะ
โอเค
ขอให้พี่ร่ำรวยนะคะ ใจดีมากเลยอ่ะ
พี่เห็นแล้วพี่อยากช่วยนะเออโอเค เดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
เออไม่ร้องแล้วลูกน้อยด้วยนะโอ้ ได้กลับแล้ว นะโอเคโอเคไม่เป็นไรเนาะช่วยกันช่วยกันพี่ก็ไม่ได้รวยหรอก เออไม่ได้รวยพี่ไม่ได้รวยแต่
วันนี้ขอให้พี่รวยๆ
โอเค โอเคนะเดินทางปลอดภัยครับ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 
ອັນນີ້ກໍເປັນເຫດການທີສອງເນາະ ເຊິ່ງບາງທ່ານອາດຈະຄິດວ່າເຫດການທີສອງນີ້ອາດຈະເປັນມິດສາຊີບກໍເປັນໄດ້ເນາະ ເຊິ່ງແອດມິນນີ້ຄິດວ່າບໍ່ແມ່ນມິດສາຊີບດອກເນາະ ເພາະວ່າຖ້າວ່າເປັນມິດສາຊີບ ເຂົາຄົງຈະບໍ່ກ້າໃຫ້ຄົນໄທຄົນນັ້ນໄປສົ່ງດອກເນາະ ເພິ່ນຍັງໃຫ້ຄົນໄທຄົນນັ້ນໄປສົ່ງຢູ່ຄິວລົດເລີຍ ດັ່ງນັ້ນແອດມິນນີ້ຄິດວ່າໜ້າຈະເປັນເລື່ອງຈິງ ສາວລາວຄົນນີ້ກໍຄົງລຳບາກອີ່ຫຼີຫັ້ນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນມິດສາຊີບຫຼອກ ແຕ່ວ່າກໍຍັງດີເນາະທີ່ວ່າມີຄົນໄທໃຈດີ ໃຫ້ເງິນ ສາມພັນ ບາດແລ້ວຍັງໄປສົ່ງຢູ່ທີ່ໝໍຊິດອີກດ້ວຍ ອັນນີ້ກໍເປັນສອງເຫດການທີ່ຄົນໄທຊ່ວຍເຫຼືອຄົນລາວ ທີ່ແອດມິນຢາກໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ຮັບຮູ້ວ່າຄົນໄທກໍດີກັບຄົນລາວຫຼາຍ ດັ່ງນັ້ນ ຫວັງວ່າໃນອະນາຄົດໃຜບາງຄົນຈະບໍ່ເວົ້າໃສ່ຮ້າຍປະເທດໄທ ແລ້ວກໍໄປເຂົ້າຂ້າງອີກປະເທດໜຶ່ງທີ່ບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງເພື່ອປະເທດລາວ.